ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนที่ทำในวันนี้มันมีประวัติผมชอบมีผู้หญิงคนหนึ่งเรียนหนังสือมาก็ไล่มาเรื่อยๆชีวิตก็มันเป็นปกติมาเรื่อยๆเหมือนคนทั่วๆไปแต่ค่อนข้างออกจะเป็นคนสวย
ครับ
เป็นคนเรียกว่าถ้าคนทางบ้านนอกก็เรียกว่าคนงาม
เป็นคนงามเลย
เป็นคนงามว่าอย่างนั้นนะครับก็เรียนมาปกติจนเรียนจบปริญญา จบรู้สึกจะจบทางด้าน
โฆษณา
โฆษณาจบปริญญาตรีเลยนะแล้วก็ทำงานมาเรียบร้อยอยู่ๆวันหนึ่งมาบอกว่าทำงานนี้ไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่จะรวยไปบอกแม่ไม่เอาดีกว่าหนูมาทำขนมขายดีกว่า
อืม
เอาแม่ลูกจะเอาไงก็เ
เอาลุย
ครับ
อามาทำก็แล้วกันมาทำขายกันท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อวันแรกที่ออกไปขายผมมันเด็ดจริงๆชีวิตคนเรา
เป็นยังไงครับอ่ะ
ไม่น่าเชื่อครับมันพลิกผันได้ขนาดนั้น เริ่มไปขายประมาณตี 4 ตี
ครับ
5จนถึง4 ทุ่ม แม่พูดขึ้นมาเลย
ว่า
แกเอ้ยคงไม่รวยหรอก <laughs> แม่พูดเลยก็มาตั้งแต่เช้าขนาดนั้นจนมา4 ทุ่ม 5 ทุ่มขายได้700
4 ทุ่ม
บาท
โห
ท่านผู้ชมแล้วทำมาเบลอเกวียนขนาดนั้นถ้าเป็นเราเราจะคิดอะไรยังไง
ท้อ
ท้อดิแววไม่ท้อ แววบอกไม่ได้ต้องหาทางให้ได้เอ๊ะคนมันชอบกินขนมเปี๊ยะนะเอ๊ะแล้วคนมันก็ชอบกินทุเรียนด้วยนะแววคิดไปคิดมาแล้วเราจะเอาขนมเปี๊ยะกับทุเรียนมันผสมกันให้ได้ยังไงเราก็ทำงี้ซะเลยแล้วกัน ขนมเปี๊ยะทุเรียน
อืม
จนมาถึงวันนี้ท่านผู้ชมผ่านเวลาไป 7-8 ปี
ครับ
ชีวิตเป็นชีวิตแล้วมันตั้งต้นได้จริงๆแล้วครัวคุณต๋อยไปเห็นเข้าก็มีความรู้สึกว่า ทุเรียนอันนี้มันน่ารักนะมันเล็กดีนะนึกว่าอะไรรู้ไหม
อืมอืม
นึกว่าทุเรียนพันธุ์อุตรดิตถ์อะ
อ๋อที่
อ๋อหลงลับแลหรือ
นึกว่าหลงหรือหลินเนี่ยมันเล็กๆน่ารักดีไม่ใช่มันเป็นขนมเปี๊ยะทุเรียน
เล็กๆอ่า
วันนี้เขาจะมาสอนเราทำขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุนิสาลือนามจากร้านขนมเปี๊ยะบ้านขนมไทยคนงามครับพี่แววครับ
โอ้
พี่แววเชิญครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ว้าวที่อาเล่าไปถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเลยใช่ไหม
ใช่ แอบร้องไห้เลย <chuckles>
แอบร้องไห้เลยเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วตอนแรกที่ไปขายกับแม่ไอ้วันแรกขายอะไรอ่ะ
ค่ะ หนูขายขนมไทยค่ะ
ขายขนมไทยโถดูเสียงยังสั่นอยู่เลย
ใช่ค่ะ <chuckles> เสียง
แล้วตั้งแต่กี่โมงนะ
ตี 4ค่ะ
ตี 4ขยันด้วย
ใช่ค่ะ
ที่ยัง 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม
อย่าลืมนะอย่าลืมนะแกเพิ่งจบปริญญาตรีใหม่ๆนะแล้วแกมาทำงานใช่ไหม
ใช่ค่ะจบ Advertising ค่ะ
advertising ได้สักพักแล้วแกอยู่ดีๆแกคิดว่าทำอันนี้ขายดีกว่าแกไปทำขนมไทยขาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
บอกแม่แม่ไปด้วย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตี 4พอเริ่มถึง4 ทุ่มแม่หันมาพูดคำเดียวว่าแวว แม่ว่าคงไม่รวยหรอกลูก
ใช่ค่ะทำอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะรวยอะลูก
ถ้าอย่างนี้แล้วมันเมื่อไหร่จะรวยโอ้โหท่านผู้ชมมันแปรบนะ
ใช่ค่ะมัน <chuckles>
มันแปรบเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วแม่พูดด้วยแล้วมันก็รู้สึกว่า
แม่ด้วยอีกต่างหากแต่ไม่เลิก
อืม ไม่ค่ะ
สู้
ใช่ค่ะ
ไปดูว่าเอ๊ะเขาจะทำกันยังไงนะคนชอบกินขนมเปี๊ยะเพราะตัวเองก็ชอบแล้วตัวเองก็ชอบทุเรียนด้วยจะเอาขนมเปี๊ยะกับทุเรียนมาผสมก็ได้ไงแกทำได้ท่านผู้ชม
ใช่
โอ้เจ๋ง
แกกลายเป็นขนมเปี๊ยะทุเรียนซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ของ
ของที่ร้านเลยใช่ค่ะ
บ้านขนมไทยคนงาม ตอนนี้มีลูกน้องขายด้วยนะมีหน้าร้านไหม
ใช่ค่ะ หน้าร้านมีสองที่ค่ะคือที่แรกเนี่ยคือหนูจะขายออกบูธห้างนะคะแล้วก็ที่ที่สองเนี่ยค่ะจะขายแค่เสาร์อาทิตย์ที่เมืองกาญจนบุรีค่ะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของหนูเองของคุณแม่เหมือนกัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่กาญจนบุรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบัวริมบึงค่ะ
อะไรนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบัวริมบึง
บัวริมบึงอยู่
บัวริมบึง
ใช่ค่ะ
กาญจนบุรีอยู่อำเภออะไร
ใช่ค่ะอำเภอท่าม่วงค่ะ
อยู่ท่าม่วง
ท่าม่วงพี่แววพูดดังๆหน่อยนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เขาภูมิใจของเขานะ เขาภูมิใจจริงๆนะแต่เขาไม่เคยนึกเลยว่าวันหนึ่งเขาจะได้มาออกครัวคุณต๋อยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นทั้งตกใจแต่เขาได้ออกเพราะเขามีฝีมือ
ครับ
วันนี้เราจะได้มาดูกันว่าเขาทำกันอย่างไรกับไอ้ขนมเปี๊ยะทุเรียนแต่เมื่อกี้พูดค้างไว้นิดหนึ่งนะร้านก็ชื่อว่าบ้านขนมไทยคนงาม
ครับ
ตอนนี้ก็มีคนงานช่วยขายด้วยช่วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกน้องมาบ่นอย่างเดียว
ทำไมครับ
อายอาย
อะไรอ่ะ
หนูก็ไม่ได้งามขนาดนั้น
ลูกน้องมาบ่นมันเป็นแค่ชื่อ
ค่ะ
ไม่ได้ลูกน้องบ่นหนู
ก็เจ้าของก็เป็นคนงามอะครับ
แต่หนูก็ไม่ได้นี่ที่เห็นอย่างนี้เขาเพิ่งคลอดลูกนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับคือถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนคลอดลูกอ้วนกว่านี้อีกนะครับอ้วนกว่านี้อีก
แหม ครับ โห สวย
สวยกว่านี้
อ๋อสวยกว่านี้
สวยกว่านี้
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 เขาเรียกแถวต่างจังหวัดแถวท่าม่วงเขาเรียกว่าเช้งกระเดะ
<chuckles>
เอาเชงกันเดะเลย
เจ๊กันเด้
มาดูเลยครับขนมเปี๊ยะทุเรียนครับ
อันนี้สิ ค่ะ
นี่ครับเครื่องทั้งหมดนะครับนี่ทั้งหมดแล้วนี่ลูกน้องตอนนี้มีเป็นบ้านของตัวเองท่านผู้ชมเป็นขนมเปี๊ยะมีชื่อมีเสียงเริ่มต้นจาก
ค่ะอันนี้ถั่วนึ่ง5 กิโลค่ะนำมาปั่นค่ะ
ถั่ว ครับถั่วเขียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
5 กิโลนึ่งแล้วเอามาปั่น
ค่ะ
ปั่นให้ละเอียดเลยท่านผู้ชม นี่ครับ ได้ถั่วมาแล้ว5 กิโลนะครับ
ค่ะอันนี้น้ำเปล่า2 ลิตรครึ่งค่ะเทลงใช่ค่ะ
น้ำเปล่าใส่ลงไปในเครื่องปั่น
ใช่ค่ะ 2 ลิตรครึ่งค่ะ
2 ลิตรครึ่งครับ
ค่ะน้ำตาล3 ถุงค่ะ
น้ำตาลทราย
ก็3 กิโลค่ะ
3 ถุง 3 กิโลครับ
ใช่ค่ะเกลือ60 กรัมค่ะ
เกลืออีก60 กรัม
ใช่ค่ะ น้ำมันอีก1 ขวดครึ่งค่ะ
1 ขวดครึ่ง
1 ขวดก็ 1 ลิตรครึ่ง
1 ลิตรครึ่งนั่นแหละนะฮะครับถั่วเหลืองใส่เข้าไปที่เราปั่นไว้แล้ว
ใช่ ค่ะ ใช่ทั้งหมด5 กิโลค่ะ
มารวมกันท่านผู้ชม
ใช้เวลา
กวนอยู่ประมาณ
4-6 ชั่วโมงค่ะ
4-6 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมค่อยๆต้องเป็นไฟอ่อน
ใช่ค่ะไฟต้องเป็นไฟอ่อน ใช่
ครับ
ถึงปานกลาง
กวนจนมันเป็นอย่างนี้เนื้อละเอียดอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะนี่ค่ะจะเป็นทุเรียนกวนค่ะ
คราวนี้ทุเรียนกวน
ค่ะก็คือถั่วกวน2 กิโลทุเรียนกวน2 กิโลครึ่งค่ะ
เอามาใส่ด้วยกัน
ใช่
ทำไมต้องปนน่ะ
คือต้องการให้มันหวานมัน
อ๋อเข้าใจแล้วโอเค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 
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้เนยสด
อันนี้เป็นแป้งในค่ะแป้ง1 กิโลเนยครึ่งกิโลค่ะ
ครับอันนี้แป้งในไงท่านผู้ชมเวลาจะทำขนมเปี๊ยะมันต้องมีทั้งแป้งในแป้งนอกอันนั้นเสร็จแล้ว
ใช่ นี่คือแป้งนอกค่ะ
อันนี้แป้งนอก
น้ำมัน2ถ้วยตวงค่ะ
ครับ
แป้ง2 กิโลค่ะ
แป้งสาลีนะครับ2 กิโล
ใช่ค่ะ 2 กิโลค่ะน้ำตาล250 กรัมค่ะ
ครับ
ค่ะเกลือ10 กรัมค่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำเปล่า2ถ้วยตวงค่ะ
ครับผมอันนี้คือแป้งนอก
ใช่ค่ะนี่เป็นแป้งนอกค่ะ
นะ ครับ
ไข่ไก่4 ฟองค่ะ
ไข่ไก่ใส่ไป4 ฟอง ถ้าไม่กิน ตีให้เข้ากันอย่างนี้ท่านผู้ชมใช้เครื่องตีเนี่ยประมาณ
20 ถึง 30 นาทีค่ะ
มันจะเข้ากัน
ใช่ค่ะ
นะครับเราก็จะได้ทั้งแป้งนอกและแป้งในแล้ว
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วท่านผู้ชมอันนี้คนทำก็จะทำเป็นนี่เขาจะทำอย่างนี้
มาชั่งให้เท่ากัน
ค่าชั่งเหมือนกันหมดเลยทั้งแป้งในและแป้งนอกชั่งเหมือนกันหมดเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็นำ
แล้วก็เอาแป้งนอก
มาห่อแป้งในค่ะ
ห่อแป้งใน
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วถึงจะมาบด
นำใช่ค่ะมาปั้น
ให้เป็นแผ่นแล้วเอาทุเรียน ใส่ลงไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วจัดรูปให้กลายเป็นทุเรียนภูเล็กๆนี่เป็นภูๆอย่างนี้เสร็จแล้วเอาทั้งหมดไป
พูทุเรียนค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ นำไปอบค่ะ
ไฟ
180 องศา18 นาทีค่ะ
18 นาที 180 องศาครับ
ใช่
อบไว้ในเครื่องอบ ออกมาเสร็จนึกว่าเสร็จไม่เสร็จครับ
ไม่ค่ะทาไข่แดงค่ะ
เอาไข่แดงทาด้านนอกครับด้านหน้าอย่างเดียวนี่แหละมันจะได้เหมือนทุเรียนเอาไปอบอีก
อบ ใช่ 2 นาทีค่ะ
2 นาทีไฟเดิม ออกมาเสร็จเรียบร้อยมันจะออกมาหน้าตาอย่างนี้ครับ นี่ เป็นเหมือนทุเรียนเลยเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ ขนมเปี๊ยะทุเรียนครับ คิดได้ยังไงคิดได้ไงอะแวว จริงๆถามจริงคิดได้ไง
ด้วยความที่หนูชอบทำขนม แต่คุณแม่อยากให้เรียนadvertising ค่ะ
แม่อยากให้เรียนสูงๆ
ใช่ค่ะ
ภาษาคนต่างจังหวัดต้องเรียกงั้น
ใช่ใช่
แม่อยากให้ลูกเรียนสูงๆไม่อยากให้มันลำบากเหมือนฉัน
ใช่ค่ะ
ส่งไปเรียนเลยแต่ความที่ชอบ
ชอบทำขนม
ทำขนมเถียงกันแล้วเถียงกันอีกแต่เขาให้เรียนก็ต้องเรียน
ไม่ ใช่ค่ะไม่เถียงไม่เถียง
ไม่ว่ากันแต่พอเรียนจบแล้วมาทำงานจริงมันไม่ใช่ฉันน่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต้องออกมาทำ
ใช่ค่ะ
ก็เลยออกมาทำ
ก็เลยออกมาเลย
เราทำขนมไทยหลายอย่างด้วยกันแต่มานั่งคิดว่าเอ๊ะคนมันชอบกินขนมเปี๊ยะแล้วชอบทุเรียนด้วยจะทำไงมันผสมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นี่ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครมาเลยนะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับคิดเอง
แล้วก็
อันนี้ขนมเปี๊ยะมันปนกับทุเรียนนี่แหละอาลอง
จริงป่ะ
จริงๆคือตัวไส้มันนะเรากินทุเรียนกวนถูกไหมครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าความหวานของถั่วและความมันของมันเนี่ยมันทำให้ทุเรียนกวนเนี่ยมัน
เป็นไงคุณพูดได้เลย
เป็นการคงคุณภาพของมันไว้ได้ดีในการเป็นไส้เลยและแป้งเขาบางมากและกลิ่นของทุเรียนกวนนะกำลังอยู่ในปริมาณที่มันพอดีเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นในคำเคี้ยวของเราหนึ่งคำเนี่ย
อ๋อ
มันจะทำให้กลิ่นแล้วก็แป้งเนี่ยมันค่อยๆนวลเรากินไปอ่ะเราจะยิ้มโดยไม่รู้ตัวจริงๆถ้าเป็นคนชอบทุเรียนกวนนะ ผมเป็นอย่างนั้น ผมเป็นอย่างนั้นนี่คือขนมเปี๊ยะทุเรียนครับของร้านขนมเปี๊ยะบ้านขนมไทยคนงาม
ก่อนจะไปถึงคุณโก้ผมขอพูดนิดเดียวนั่นเองครับพูดคำเดียวจริงๆครับ บ้านนอกจริงๆครับ มันบ้านนอกจริงๆท่านผู้ชมเชิญครับ
ฮะก็ หนูขอพูดคำหนึ่งนะฮะกับน้องแววนะฮะ แววดีเพราะมีแวว
โอ้โหยังหล่อเลยอ่ะ
หนูบอกเลยว่า มันมีแววอ่ะมันมีแววขนมชิ้นนี้มันมีแววเพราะมัน แววดีนะเชื่อเลยนะฮะคุณผู้ชมไปแถวเมืองกาญนะ ลองแวะไปที่ร้านนี้นะครับขนมเปี๊ยะบ้าน ขนมไทยนางงาม
คน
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 งาม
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 ก็เขาเคยประกวดนางงามไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เถียงผู้ใหญ่เถียงผู้ใหญ่ทำไมฮะขนมเปี๊ยะทุเรียนครับเมนูนี้ครับ จากบ้าน จากร้านขนมเปี๊ยะบ้านขนมไทย คนงามรับไปเลยครับ10
คนงาม
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10
โอ้
คะแนนเต็ม
แววยินดีด้วย โอ้โห
มีแววมีแวว
เฮ้ย ผมไม่ได้ดูถูกนะท่านผู้ชมอย่าไปเข้าใจคำว่าเวลาผมพูดคำว่าบ้านนอกแล้วมันเป็นคำดูถูกอย่าได้เข้าใจ
โอ้อา
ผม
อย่างนั้นนะ
หนูจะบอก
มันชัด
มันเป็นคำชมอันมหัศจรรย์เลยนะฮะ
ให้นะว่า ใช่ หนูบอกเลยนะคุณผู้ชมคำว่าบ้านนอกสำหรับเราเนี่ยหนูถามว่าทุกวันเนี้ยทุกคนในเมืองหลวงในเมืองกรุงมักจะโหยหาอะไรที่มันเป็น
มันชัดมากนะคำนี้
original อะไรที่มันเป็นความบ้านนอกอะไรที่เป็นความต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยหนูบอกเลยว่า มันเนียบนุ่มมากครับ นะ
มันเหมือนที่พวกคุณพูดจริงอ่ะ
มันสุดอะ
คือถ้าไม่เอาถั่วผสมกับทุเรียนมันก็ไม่อร่อยเท่านี้
ใช่
ใช่
มันเลยมีความคิดขึ้นมาเลยตอบนี้ผมจะกินถั่วกับทุเรียน
คือไส้เนี่ยถ้าเราใช้เฉพาะทุเรียนกวนอย่างเดียวมันก็อีกแบบหนึ่ง
มันจะหวานแหลม
จะหวานแหลม
โอ้เก่งมากอะเนี่ยเก่งจริงเก่งจริงเก่งจริง
ดีฮะ แต่ว่าพี่ไม่ขออะไรแววอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ย
ทุเรียนจริงๆเลย
พี่เอานะ
ทุเรศ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุนิสาขอบคุณร้านขนมเปี๊ยะบ้านขนมไทยคนงาม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดช้างเผือกเกิดในป่า นี่คือช้างเผือกอีกเชือกหนึ่งซึ่งผมบอกได้เลยว่า
ใช่
ถ้าไปงานไหนงานนั้น ถ้าคนเขารู้จักอย่างที่ผมรู้กันอย่างนี้ผมบอกได้จริงๆว่าขายยังไงก็เกลี้ยง
สุดๆ
ขายยังไงก็หมดขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
โอ้
วันนี้เราจะพาท่านไปอร่อยแถวนี้กับเราที่พระราม
พระรามสี่
ราม
สี่ร้านนี้ใช่และใช้ได้ไปเลยครับ
เส้นบะหมี่เนี่ยจะเหนียวนุ่มเคี้ยวหนึบ
ถ้าร้านหนูเปิดหนูไม่ใช้กวางตุ้ง
ใช้อะไร
ใช้คะน้าไม่ขม
หัวปลาต้มเผือกครับ perfect ครับ
เผือกแบบมันมาก
อร่อยจริงๆท่านไม่มีคำว่าผิดหวัง
คุณนายกินได้หนู
ครัวคุณต๋อย